เดี๋ยวมันลุกอีก มาเอาอีกเลย เดี๋ยวได้ยัง นะออกมาลูกออกมา เบ่งดิ ไว้นั่นก่อนเดี๋ยวบน เบ่งเลยลูก จักจะช่วยยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย เบ่งที่ลูกเบ่งเบ่งเลย โทรยัง โทรยัง
ยังเลย
ถ่ายคลิปถ่าย ประมาณ8 นาที เบ่งเลยลูกเบ่งเลย เอาเบ่งเอาเบ่งเบ่งเอา เบ่งลูกเอาเบ่ง เอา ลูกใหญ่ เอาลูกเอา เบ่งลูกเอา จะกี่ช่วยดึงยังไงเนาะจะ เอาลูกเอา เคยให้จับไงเอาดึงเอา เอาข้าลูกกูมีเด็กกูไม่กล้าเลย เอาเบ่งลูกเอา
ทำไมปูไปเอาปูอันนั้น
เอาเบ่งลูกเบ่ง โอ้เขาจับอย่างนี้นี่วะ เอาเบ่งลูกเบ่ง
น้ำเบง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 
เบ่งที่ลูกเบ่งเลย เอาเบ่งเบ่งลูกอ่ะ ฝนตก เบ่งลูกอ่ะเบ่งเลยนอนลง
ช่วงนี้ช่วงเดี๋ยวตรง
จะดึงไงวะไม่กลัวรู้จักกี่ดึง
ดึงแบบนี้ปู
นอนลงลูกนอนลง
นึกว่าแม่มาตู้เย็นเต็มไปด้วยน่องงัว
ฮะ
นึกว่าถ้าแม่มาตู้เย็นนู่นอาจจะเต็มไปด้วยน่องงัว
ทำไม
อ้าวข้าวก่อนก็เต็มจ้ะ
เดี๋ยวอาเบงลูกอาเบงนอนลงลูก กี่นาที
ตอนนี้3 นาที 33 วิ
ย่าบอกให้รีบมา ย่าบอกให้รีบมาขาลูกงัวออกแล้ว กูทำไม่เป็น มึงมาเร็วๆก็เถอะเว้ยมึงก็ทำไมอยู่นะมึงก็หายกันหมด มัวแต่ลีลาลีคาดอยู่นั่นแหละ
ลีลาลีขาด
โอเค มาไปไป
เอาโทรศัพท์พี่พิมพ์มาใหม่ เอาไปพี่พิมพ์คืนโทรศัพท์พี่พิมพ์โดนน้ำอีก
ว่าลิงปิงกัดตูด
นอนลงลูกนอนลงงาม นอนลงเลยลูกเออนอนลง เออนะเออหันหาลูกเออ โอ้ เองดิ เออ เอาเบงอืดเอา
เชิญดึงมาปุ๊
เอาอืดเออ อืดเอา
เออ
อืดลูกเอา
เชิญดึงปุ๊
อืดเอา เอาเอาลูกเอาเอาเบงอืดเอา เอาอืดเอาเบงลูกเอาอืดเอ้ยเอา อืดโอ้ยดึงไง
แล้วบินออกมาอีก
เอาอืดเอาเบงลูกเอา เอาเบงอืดโอ้ย ขา เอาเออเอา เอา เบงลูกเบงเบงเบง อืดเอา เอา เอาเบงลูกเอาหนึ่งสองอืดเอาเบงลูกอีกหนึ่งสองเอา อืดเอา เอาอีกลูกเอาหนึ่งสองอืดเออ
เออเออ
เอาเบงลูกเออ เอา เอา อืดเอาเบง เอาเบงลูกเอาอืดเอา เอาจับไงเด้อหมอเอ้ย ออกแล้วออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเบงลูกเอาเบง อุ๊บอุ๊บเอาเบงมาลูกเบงมาอุ๊บ ไป
เลือดออก
ออกแล้วนี่
ออกแล้ว ดึงจนออกแล้ว
เช็ดหู
ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
หี
ฮะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ยังเดี๋ยวก่อน เอา
วันไหนแฟนทำงี้นี่
นะ
แฟนทำงี้นี่
อยากแล้ว
ปูช่วยถึงออกมาเมื่อกี้ เอ้ยอย่าเหมือนไอ้คูณนะเว้ย
รักนี่
เดี๋ยวแม่มันก็เลีย
ไอ้คืนได้นั่งแล้ว
เดี๋ยวเอาลูกทีนี้
เช็ดอีกเช็ดเบาๆไป
เย้
เช็ดดากเช็ดอุ้ยตัวเมีย
เออย่าดีใจด้วยย่าได้ลูกสาว ดีใจด้วยค่ะ คุณได้ลูกสาว
ยังไม่เห็นหีเลย
ถ้าได้ตัวเมียน้องจะกระโดด
แต่ก็ปลายจมูกมันก่อนก็จะไม่ฉะ
คุณ
ปล่อยคุณหน่อย
เดี๋ยวแม่มันเลีย
เออ ออกมาออกแล้วลูกแล้ว ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เช็ดเบาๆอ่ะ
เออ
ออกมากระแลบลิ้นเลยเว้ย
มาแล้ว
เธอ
หีดิแก
เธอ เธอ
นะลูก งามเลี้ยวลูกเลี้ยว
มันแลบลิ้นจริงๆ ดีที่มันไม่เกิดมาเรามองบนใส่มันในคูณ
โหนี่
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ยัง เดี๋ยวก่อนไม่รู้ เลี้ยวก่อน
ตัวสีดำได้ป่ะ
ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจคุณ อย่าหันไปดูให้คุณก่อนเลย
เรียกก่อน
เอาไปไผ่นี่มาให้มันกิน
เออ
ไผ่นี่ได้ไหม
นั่นแหละไผ่นั่นแหละ ไผ่ย้ายนะ
ไผ่ใหญ่บั่นมันซุ้มเอง
นี่แหละ นี่แม่เลีย
คนละสีกับไอ้คุณนี่
สีคูณนี่สีดำทำคูณทำคูณงาม อ่ะลูกพลิกพลิก
ดูถ่ายไม่ว่าจะออกมาตัวไหน มันก็ต้องมองบนใส่กูทุกตัว
พลิกลูก
อะไร
เอา
มันเปลี่ยนแนวใส่มาแล้ว อย่ากินกูนะ
หนูยังงาน
อืม
อย่าด้วยช่องอย่าในตะกร้าในตะกร้า
แม่จ้าไปพูดออกไปทางนี้มันถึงจับมายามันก็ไม่อยากจะออก
เธอไปทิ้ง
แม่ว่าไง
แม่ว่าไงเธอ
พลอย
แม่บอกว่าอย่ามาอย่ามา
ไอ้ปูไป
ปิดคลิปยัง
ยัง
กี่นาทีนี่มาถ่ายที่นี่วะ
5 นาทีกว่า
นี่ที่ ลูกสาวลูก
เออเป็นไงแพ้ไม่โดนน้ำ
เออ เออ ลูกสาวลูกโอ้ยลูกชาย
มาดูน้องมึงมา
ลูกชาย ได้ลูกชายได้ลูกชายอีกแล้วลูกชายเออ
พี่ป้ายเอาไอ้คุณออกไปดีๆมันนั้นเห็นมันอยู่นี่เฉย
ลูกชายได้ลูกชาย ลูกชายพี่น้องเอ้ย
ชีวิตนี้ติดน้ำท่วม
เอา
ตัวผู้กันนะ
ฮะ
ตัวผู้กันเหรอ
เออ ชาย เอาลูกสิ
ไอ้มาแหละ ยินดีด้วยค่ะคุณลลิตา คุณได้ลูกชายอีกแล้วค่ะ ผู้ชาย
อ่ะ
ตัวผู้
ลูกชายแปมลูกชาย เออได้ลูกชายเลยเอา
โอ้เหมือนในคุณเป๊ะ เกิดมาก็อยากเดือเลย แล้วนี่คือแม่โอ้ยอ้าวไอ้กล้วยมาจากไหน
ได้ลูกชายเลย
อยาก รวมความยินดี
เออ ได้ลูกชาย
ผู้ถ่ายโตมั่งก็เหมือนในคุณ
สีดำสีดำสีน้ำตาล ได้ใจถูกใจอยู่ ลูกชายกับลูกนี่แหละ
เออ
เช็ดละ
เอามาเช็ดมัน
แม่ดูสภาพลูกแม่
ดูวะช่วยดึงจะนี่
มันต้องซอยดึงอะไรโอ้ผ่าไม่อีกก็ได้วะ
เอ๋หนูพิมพ์มีหาไปหาผ่าไปดู
เอาผ่าไป
ผ่าคุณโอ้ย
เขา มันโดนน้ำ
มันมีทำให้มัน